พี่ครับเอากล้วยทอดยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทได้ดิยี่สิบ
เอากากาเยอะๆหน่อยนะพี่
คนซ้ายไปดีพี่ให้หมดเลยเน้นกากใช่ไหม
กากเยอะๆพี่มันชอบกินพี่มันกรอบพี่
อืมอ่ะได้เดี๋ยวเอาไว้ให้หมดเลย
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่โอ้เนี่ยแหละพี่ตัวนี้เลยชอบเลย
จัดให้แบบกากๆไว้แน่กากเยอะพอไหม
มันไม่พออ่ะมีกากอีกไหมพี่
เอาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เน้นกากๆอ่ะได้มีให้อีก
ใช่เอากาก
ได้มากากๆใช่ไหมเอาแบบกากๆกันเลยนะแอนโทนีเฮร์รี่แม็กไกวร์เมสันเมาส์มาซิยาลคาเซมิโลโอนาน่าลุคชอ อืมพอไหม
น่าจะขาดแค่บอร์ดบริหารนะพี่
เอาไปให้หมดเลยรวมบอร์ดบริหารด้วยอ่ะไม่ต้องถามว่าทีมอะไรกากกากอ๋อน่ะเอาไปทั้งทีมเลย
ครับ
แน่นแน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้นะ
เออไม่ต้องโอนก็ได้เอากากไปแล้วนี่ กากบึ้มบึ้ม แปดสิบให้สอง ไอ้กล้วยทอด
สมุนไพรขมต้องผสม Miw